พนอกระแสดีตั้งแต่เปิดตัวนะครับแล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงทันทีที่หนังเข้าฉายตั้งแต่รอบสื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยาวมาเลยครับหลังจากรอบสื่อเราก็ได้เห็นกระแสออกมาเรื่อยๆเพราะว่าตัวหนังเนี่ยกำลังฉายสนิคพรีวิวอยู่นะครับหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง พนอตั้งแต่ลองของแล้วล่ะจริงๆตั้งแต่คนเล่นของแล้ว มาจนถึงพนอเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ เวทมนต์คาถาในเรื่องครับ โอ้เทปสามตาอะไรเนี่ยผมท่องไม่ได้ผมไม่กล้าท่องด้วยกลัวผีเข้า หนังเรื่องนี้เนี่ย นอกจากจะมีผู้กำกับเฉยๆเนี่ยเขามีผมเรียกว่าผู้กำกับไสยศาสตร์ครับ Magic Director คุณขึกนะฮะพี่ขึกแกเป็น Magic Director แกให้สัมภาษณ์เอาไว้น่าสนใจดีก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับคุณขึกเนี่ยแกทำงานให้กับกองถ่ายหนังเรื่องลองของเนี่ยจริงมาทำมาตั้งแต่คนเล่นของแล้วล่ะและแกก็ปรากฏตัวอยู่ในหนังเรื่องลองของภาค1กับภาค2ด้วยนะเป็นผีคุณไปดูเถอะมันจะมีผีผอมๆอยู่ <laughs> แล้วก็ภาค2มันจะมีผีที่ กินเครื่องเซ่นไหว้อะแล้วก็ พนอเดือนในร่างพนอมาแย่งกินน่ะนั่นน่ะแกอยู่ตรงนั้นแแต่ว่าหน้าที่หลักของแกเนี่ยคือแกเป็นคนเป็นที่ปรึกษาด้านไสยศาสตร์ให้กับหนังเรื่องลองของครับแล้วก็เป็นคนหาคาถาอาคมในเรื่องทั้งหมดเพื่อมาใช้กับบทภาพยนตร์เรื่องลองของครับ คุณขึกเนี่ยแกบอกว่าคาถาทั้งหมดเนี่ยเป็นคาถาจริงครับโดยทีมงานเลือกคาถามาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจครับเพื่อเพิ่มกับความสมจริงให้กับหนังในหนังภาคเนี่ยพนอเนี่ยเพิ่มเติมคาถาอีกหลายๆภาษาเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาเขมรซึ่งเป็น original อยู่แล้วนะครับมีคาถาภาษาไทยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวละครที่ใช้คาถาแบบภาษาอิสลามอยู่ในนั้นด้วยครับจำนวนคาถาในเรื่องเนี่ยมีมากมายมากกว่า20บทนะครับแล้วก็ มีการเพิ่มเติมคาถาในบทที่ มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นคาถาเรียกตุ๊กแกคาถาไล่อีกาคาถา ผูก หุ่นมหาเสน่ห์ พี่ขึกแกเล่าว่าไอ้คาถาผูกหุ่นมหาเสน่ห์เนี่ย อันเนี้ย ทีมงานกองถ่ายเรื่องพนอเนี่ยจดกันทั้งทีมนะครับ <laughs> เพราะอันนี้ บางคนอาจจะรู้สึกกลัวว่าเอ๊ะแล้วพอมันอยู่ในหนังจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างนะเพราะว่าคาถาบางบทเนี่ยคาถาบางบทที่เอามาใช้ในหนังเนี่ยมันก็จริงจนต้องมีการทำพิธีบางอย่างเพื่อปกป้องไม่ให้นักแสดงเนี่ยมีความกังวลในการแสดงมีการครอบนู่นครอบนี่ผูกแขนผูกขาแล้วก็มีการเขาเรียกว่าครอบเหมือนครอบป้องกันเอาไว้ก่อนครับป้องกันไว้ก่อนไม่ให้ของเข้าตัว แล้วก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าบางคาถาเนี่ยอย่าท่องคนเดียว เหมือนท่องบทนะครับอย่าท่องคนเดียวอย่าท่องใส่กัน อย่าท่องเล่นๆ บางคาถา เข้าใจว่าภาคนี้อาจจะไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตรงๆบางคาถาในภาคหนึ่งเนี่ย พี่ขึกแกบอกว่ามีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคำท้ายบางคำครับเพื่อไม่ให้มันตรงกับคาถาจริงเพราะว่าแกบอกว่ามันแรงเกินไป จริงๆเจ้าตัวอธิบายว่า คาถาอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอนะจริงๆแล้วอ่ะหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้องค์ประกอบอื่นๆด้วย นอกจากคาถาอาคมที่ใช้กำกับแล้วเนี่ยก็ต้องมีการทำพิธีมีองค์ประกอบอีกหลายๆอย่างครับเพื่อให้คาถาเหล่านั้นเนี่ยมันได้ผลขึ้นมาหรือว่าให้มันส่งผลอย่างที่ครูบาอาจารย์เขาบอกแต่ในขณะเดียวกันพี่ขึกแกก็บอกว่าบางคาถาเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้พิธีการประกอบนะท่องเฉยๆก็ได้ดังนั้นในการถ่ายทำจึงต้องมีการระมัดระวังแล้วก็ เบื้องต้นใช้คำนี้ฮะเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัยในการทำงานแกก็จะมีการทำพิธีบูชาครูก่อนเอาคาถาก่อนจะเอาคาถามาใช้นะครับ เจ้าตัวเล่าแบบนี้ครับว่าในการถ่ายทำหนังตั้งแต่ลองของแล้วเนี่ย มันก็เจอเหตุการณ์ประหลาดๆขึ้นระหว่างการถ่ายทำนะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำ ลองของภาคแรก อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า ทำไมทีม prop เนี่ยเขาถึงต้องไปเอาไม้แบบนั้นน่ะมาทำบ้านอันนี้ไม่ น่าจะเป็นลองของสองไม่ใช่หนึ่งลองของสอง คือ เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน พี่ขึกแกบอกว่าระหว่างการถ่ายทำเนี่ย มันมีบ้านหลังหนึ่งที่ทีมงานทีม prop เขาเซตขึ้นมาใหม่นะครับ เซตขึ้นมาใหม่นะไม่ได้เป็นบ้านเก่าไม่ได้เป็นบ้านร้างไม่ได้เป็นบ้านเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านที่เซตขึ้นมาใหม่เลยแต่ว่ามีการใช้ไม้เก่าซึ่งการใช้ไม้กระดานเก่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการทำบ้านครับแล้วก็ทีม prop เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการให้บ้านเนี่ยมันดูเป็นบ้านที่เคยใช้งานมาแล้วเขาก็เอาไม้กระดานเก่าที่ไปตามหามาเนี่ยมาทำ เป็น ประกอบขึ้นมาเป็นบ้านของตัวละครในเรื่อง แต่ระหว่างการถ่ายทำเนี่ย มีทีมงานเห็นคนเดิน ผ่านไปผ่านมาในบ้านหลังที่เซตขึ้นมาใหม่ครับ ไอ้คนที่อยู่ในกองก็งงสิไอ้ข่าวมันจะมีผีได้ยังไงวะ ก็มันบ้านเป็นบ้าน prop อะพูดง่ายๆก็เป็นบ้านที่ทีมงานเซตขึ้นมาจึงมีการสอบถามกันจนพี่ขึกแกไปได้ข้อมูลมาว่าโอ้ มีสิ มันต้องมีอะไรมาผ่านแวบแวบแวบอยู่แล้วล่ะ ก็ทีม prop เขาไปเอาไม้โลงมาทำ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทีมลองของเขาไม่อยากจะให้มัน ลองของอะไรขนาดนั้นนะครับเขาถึงต้องทำอะไรแบบนั้น หรือในภาค2เนี่ย ถ้าทุกคนจำได้มัน จะว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครครอบครัวไอ้ตะคือตัวละครของคุณนโมทองกำเนิดที่เสียแม่ไปตั้งแต่ตะยังเด็กแล้วก็คุณตาเนี่ย แกอยากได้แม่กลับคืนมาแกก็พยายามหาวิธี ปลุกวิญญาณทำพิธีซ่อนขวัญขึ้นมา ขโมยขวัญขึ้นมา ดังนั้นในหนังเรื่องลองของเนี่ยภาค2เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวละครตะเนี่ยมีบทคาถาต้องท่องบทหนึ่งครับเป็นหน้าที่ของตัวเองเรียกว่าเป็นคาถาปลุกวิญญาณ กูจะขอปลุกผีตายท้องกลมผีตายโหงตายหาอะไรนั่นผมจำบทไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยคุณนโมทองกำเนิดต้องเป็นคนท่อง พี่ขึกแกเล่าว่าระหว่างการถ่ายทำหนังเรื่องลองของ2เนี่ยซึ่งแกถ่ายกันที่นาเกลือแห่งหนึ่ง ในต่างจังหวัดนะผมได้ไปกองด้วยนโมทองกำเนิดได้บทอันนั้นอ่ะมันเป็นกระดาษเป็นกระดาษแผ่นๆมาแล้วก็ พี่ขึกแกเล่าว่านโมเนี่ยไปซ้อมก่อนเข้าฉากเพราะว่าฉากนั้นน่ะจะเป็นฉาก ขโมยวิญญาณขโมยร่างพนอให้เดือนไปอยู่ ซึ่งนโมในวัยโตที่เป็นไอตะในวัยโตเนี่ยต้องท่องคาถาปลุกวิญญาณอันนี้นโมทองกำเนิดก็ไปซ้อมก่อนครับท่องซ้อมท่อง พี่ขึกแกบอกว่าระหว่างซ้อมนะครับพอซ้อมเสร็จเนี่ย หมามันหอนตั้งแต่หัวซอยนะ ออเคสตราจนผู้กำกับต้องสั่งว่าถ่ายเลยถ่ายเลยมันจะได้บรรยากาศจนสุดท้ายก็กลายเป็น เรื่องตื่นเต้นแบบนั้นในกองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องลองของนะครับจริงๆในลองของในพนอเนี่ย <coughs> ก็มีเหตุการณ์ที่ น่าสนใจอีกหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นครับอย่างนักแสดงเองเนี่ยหลายๆคนก็ต้อง ทำพิธีนะครับ เพื่อครอบเพื่อป้องกันไม่ให้คุณไสยที่เอามาใช้งานเนี่ยมันเข้าตัวหรือมันส่งผลกับตัว คุณตุลเขาถามพี่ขึกมาเรียบร้อยแล้วครับว่า มันจริงขนาดนี้เนี่ยนักแสดงครอบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนดูมันไม่ได้ครอบเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอเนี่ยแล้วพนอท่องใส่ตลอดเวลาเนี่ยเราไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรนะครับเขากันให้เราเรียบร้อยละแต่ว่า ไอ้พวกละเมิดลิขสิทธิ์เขาอ่ะผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอย่างลองของสองเนี่ย เขา <coughs> สาบเอาไว้ครับ ผมดูในนี้ตอนต้นมันมีเป็นตัวหนังสือขึ้นว่าเขาสาบเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าใครละเมิดลิขสิทธิ์เขาเนี่ยมึงโดนของแน่อะไรอย่างนั้น <laughs> ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่า Five Star สาบเอาไว้แน่นอนครับพนอเนี่ยใครแอบถ่ายในโรงเขาใครเอามาสตรีมมิ่งแบบใน Facebook ใน YouTube เพื่อสร้างยอดไลค์อะไรแบบเนี้ยเรียกว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาแบบเอาหนังมาฉายเป็นเรื่องอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องไปฟ้องไอ้กรมทรัพย์สินเลย เขาสาบไว้ละเขาใช้เทปสามตามาละมันจะโกมันจะคิดมึงโดนแน่ อีกหนึ่งประเด็น นอกจากตัว Magic Director นะครับหรือว่าผู้กำกับไสยศาสตร์อย่างคุณขึกแล้วนะครับ เมื่อเขามีการครอบแบบเนี้ยและตัวนักแสดงเองก็เป็นคนที่ต้องผ่านพิธีนี้โดยตรงเนี่ย เป็นคนที่ ต้องได้รับการป้องกัน สิ่งที่น่าสนใจตามมาก็คือ เอาจริงๆต้องทำพิธีเหล่านี้เนี่ยผมอยากรู้ว่าคุณเฌอปรางเนี่ย เชื่อไหม ว่ามันมีอยู่จริง เนี่ยต้องมานั่งครอบนู่นครอบนี่เนี่ยป้องกันอะไรแบบเนี้ย คืออันนี้มันมีนัยยะนะครับเพราะว่าเฌอปรางเองเนี่ยจริงๆแล้วใครก็รู้ว่าเธอเนี่ยมาสายวิทยาศาสตร์ เธอเรียนเคมีเธอเป็น scientist เลยเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์เธออยู่ในแลบนะครับถ้าไม่ใช่สายไอดอลหรือว่าสายบันเทิงที่เธอทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ย ตัวเธอเองเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เป็นนักวิทยาศาสตร์เลยแกเรียนจบสายวิทยาศาสตร์มาโดยตรงแล้วก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยอันเนี้ยผมถึงสนใจว่า แล้วพอคุณ เฌอปรางเองซึ่ง วิทยาศาสตร์อะต้องมาเล่นหนังที่เกี่ยวกับคนเล่นของปล่อยของใส่กันอะไรแบบเนี้ย แกเชื่อว่าวะเอาจริงแล้วเนี่ยหรือ ในขณะที่แสดงอยู่ก็ไม่เชื่อตลอดเวลาคนบ้าเลยมันจะเสกแล้วมีจิ้งจกตุ๊กแกออกมาจากตัวได้แล้วแก treat กับความ balance ความวิทยาศาสตร์กับความเชื่อที่มัน มุมนึงเรามองว่าเป็นไสยศาสตร์แต่อีกมุมนึงของโลกเราก็ต้องยอมรับนะครับคนก็จะมองว่ามันงมงายเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ในสายวิทยาศาสตร์นะครับ ผมให้น้องไปสัมภาษณ์คุณเฌอปรางมาในประเด็นนี้ผมว่าแกตอบน่าสนใจครับเพราะว่าเฌอปรางไม่ได้มีการตอบแบบเอาใจหนังหรือว่ามีการตอบแบบเพื่อให้มันสอดคล้องกับการมารับบท แกก็ตอบตรงๆครับอย่างตรงไปตรงมาเฌอปรางตอบเรื่องความเชื่อส่วนตัวของแกเนี่ยว่า ให้วัดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยให้วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ เฌอปรางเชื่อเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติอย่างเรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยมากแค่ไหน เธอบอกว่าเธอเชื่อในระดับ ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่ครับ เข้าใจไหมฮะไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของความเชื่อว่ามันจะมีอยู่จริงไหมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30% ไม่เกิน เธอบอกว่าเธออยากเจอผีครับเธอเป็นคนอยากเจอด้วยความเป็นเด็กสายวิทย์เนาะอยากเจออยากจะรู้อยากจะพิสูจน์ว่ามันมีจริงๆไหม เธอก็ ถามทุกคนนะครับที่เขาเจอแล้วเธอก็บอกว่าระหว่างถ่ายเนี่ยเธอไม่ได้เจอไม่ได้สัมผัสอะไรเลยเธอก็ พยายามจะไปอยู่กับจุดที่เขาบอกว่าเจอละ ซึ่งคนแบบเนี้ยถ้าเป็นฝั่งของพวกพิสูจน์ผีนะครับเขาจะบอกว่าคนแบบเนี้ยคนแบบฉันอยากเจอมาที่เธอมาอยู่ข้างๆหนูนะคะหนูอยากเจอมากเลยเนี่ยไม่เจอหรอกครับไม่มีทางเจอ ยิ่งทำอย่างนั้นยิ่งจะไม่ได้เจอใหญ่นะครับ แล้วพอเธอ เชื่อแค่ 30% เนี่ยเธอไปยังไงกับลองของ เธอ ไปยังไงกับกองถ่ายที่ก่อนถ่ายต้องมีการ ครอบมีการทำพิธีมีการทำเพื่อป้องกันเธอทั้งที่เธอ ทำทำไมวะอยู่ในใจอยู่บ้างเนี่ยรู้ไหมฮะ เธอบอกดีเลยฮะเธอพูดดีมากผมว่าเธอตอบได้ฉลาดมากเธอบอกว่า เธอไม่มีปัญหากับการทำพิธีอะไรทั้งสิ้นเลย เชื่อไม่เชื่อไม่ใช่ประเด็น แต่ถ้าการทำมันทำให้ทุกคนที่อยู่ในกองสบายใจแล้วเราทำงานได้แบบราบรื่นเนี่ย ไม่มีปัญหาที่จะทำได้ทำเลยทำหลายๆรอบก็ได้ทำกี่รอบก็ได้ แล้วในความวิทยาศาสตร์ของเธอนะครับอันนึงที่เธอบอกว่าแต่เอาจริงๆในสายวิทยาศาสตร์เองบ้านเรามันก็น่าสนใจนะเพราะว่า มันก็อยู่บนความ มันก็ยังมีขาข้างนึงเหยียบอยู่บนความเชื่อซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยกับเธอมากเลยเพราะผมรู้สึกว่าไม่ว่าสถานที่ประกอบการในบ้านเราจะเป็นสถานที่ประกอบการที่ทันสมัยและล้ำหน้าทางด้านเทคโนโลยีขนาดไหนก็ตามนะครับ เราก็ต้องมียันมั่ง <laughs> หิ้งมีเจิมโชคดีวันเปิดอย่างเงี้ยอยู่ทุกที่อะครับเพราะเราเป็นแบบนั้น ยิ่งไปกว่านั้นคือเฌอปรางเล่าให้ฟังว่าในห้องแลบทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ เคมีเนาะเขามีการแบบต้องแยกธาตุแยกอะไรแบบเนี้ยแล้วใครเรียนสายวิทยาศาสตร์มาจะรู้ดีว่าในการทำเอาสารใส่ในเครื่องแล้วต้องมีการแยกธาตุหรือว่ามีการทำอะไร ที่มันเกี่ยวกับไอ้เรื่องที่เล็กๆมากๆเนี่ย มันไม่ได้ผลตลอดเวลาครับ มันไม่ได้แบบสมมติเราหาเพาะเชื้ออย่างเงี้ยผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเคมีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องเพาะเชื้ออย่างเงี้ย เวลาหมอเขาเพาะเชื้อหรือว่านักวิทยาศาสตร์เขาเพาะเชื้อบางอย่างเพื่อที่จะเอามาทำการทดสอบวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้เพาะแล้วได้ทุกอันนะฮะมันเพาะแล้วส่องเนี่ย แผ่นฟิล์มเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆอันนะไม่เจอสักทีเพาะไม่ได้สักที ต่างประเทศเขาทำไปเรื่อยๆฮะทำจนกว่าจะได้ แต่ว่าเฌอปรางเล่าให้ฟังว่าในแลบเนี่ยเครื่องแยกสารนะฮะทางเคมี มันไม่ได้สักทีเนี่ย เขาก็บ่นนะ <laughs> เขาก็ เอารอบนี้ขอให้ได้ทีครับเจ้าที่เจ้าทางโดนบันดาลขอให้มันสำเร็จสักทีจะได้กลับบ้านสักที แล้วมันก็ได้ครับ <laughs> ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเชื่อไม่เชื่อเลยครับเพราะว่า เธอวางตำแหน่งตัวเองไว้ถูกต้องมาก ก็คือเธอวางตำแหน่งตัวเองไว้เป็น นักแสดง ดังนั้นหน้าที่ของเธอก็คือทำตามบทบาทนั้นน่ะ แล้วก็กลายเป็นตัวนั้นให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าพนอเชื่อเธอก็เชื่อครับ เพราะว่าเธอกลายเป็นพนอไปแล้ว แล้วเธอก็ทำหน้าที่ในการรับบทเป็นพนอของเธอออกมาได้ ผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบอย่างที่มันควรจะเป็น ดูหนักหนาสาหัสนะฮะดูหนักหนาสาหัสยากเย็นแสนเข็ญอยู่แต่ว่าเฌอปราง ก็ทำมันได้ออกมาดีครับ